เทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไรนะครับ คือเทคโนโลยีที่หมายถึงอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวมข้อมูล ประมวลผลข้อมูล เก็บรักษาข้อมูล และเผยแพร่ข้อมูลของเรานะครับ ทั้งนี้ทั้งหมดยังรวมไปถึงสารสนเทศที่เป็นพวกฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ฐานข้อมูล หรือการสื่อสารโทรคมนาคม ถ้ากล่าวง่ายๆเลย เทคโนโลยีก็คือสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้และสามารถเก็บข้อมูลหรือปล่อยข้อมูลของเราก็ได้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของเทคโนโลยีสารสนเทศที่พบเห็นได้หนึ่งโทรศัพท์มือถือมีคนยกตัวอย่างให้แล้ว อันนี้ใช่คือเทคโนโลยีสารสนเทศครับ มีอย่างอื่นอีกไหมฮะ คอมพิวเตอร์เป็นครับ มีอย่างอื่นอีกไหมครับโทรทัศน์สมาร์ททีวีเป็นครับ มีอะไรอีกไหม วิทยุก็เป็นค่ะ อินเทอร์เน็ตก็เป็น ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของเทคโนโลยีกันอย่างแรกเลยคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่างๆ ระบบอินเทอร์เน็ตอันนี้ทุกคนน่าจะนึกไม่ถึง ระบบอีเมลก็เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ ซอฟต์แวร์ทำสำนักงานนะครับ อุปกรณ์การทำงานต่างๆ ระบบการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ พวก Shopee Lazada หรือจะเป็น TikTok Shop พวกนี้ก็เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ แอปพลิเคชันของธนาคารก็เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ หรือเรียนย้อนหลัง ก็เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งหมด รวมไปถึงโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศ เห็นไหมว่าคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศอยู่รอบๆตัวเราไหม อยู่รอบๆตัวเราหมดเลยแล้วทีนี้ล่ะเราใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นหรือยัง บางคนก็เป็นแล้วรู้นิดหน่อยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยที่ครูจะมาสอนให้ทุกคนใช้เป็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ในยุคสังคมดิจิทัลหรือยุคปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยทุกคนสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมงถูกต้องไหม ดังนั้นความสำคัญในการทำงานผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ หรือการเข้าใจระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าเราทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต แต่เราไม่รู้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร หรือการซื้อสินค้าออนไลน์ หรือการใช้บริการต่างๆครับ เราจะต้องมีข้อมูลมาวิเคราะห์ด้วยไม่ใช่ว่า เราใช้มันอย่างเดียวแต่เราไม่รู้จักมันนะครับ บางครั้งมันอาจจะย้อนมาทำร้ายเราได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะดังนั้นในการทำงานในธุรกิจต่างๆ หรือองค์กรต่างๆเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ อีกทั้งนะครับเทคโนโลยียังมีความสำคัญในทุกระดับชนชั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาข้าราชการผู้ประกอบการต่างๆ หรือ คณะผู้บริหารนักธุรกิจก็ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทั้งหมดนะครับ ทั้งนี้นะครับ มันเป็นเครื่องมือสำหรับการแสวงหาความรู้ได้อย่างทุกวิธีการรวดเร็วสะดวกสบายนะครับ แต่จะทำยังไงให้นำมาใช้ได้อย่างถูกต้อง มีการมาใช้ได้อย่างถูกต้อง และเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเรานะครับ หรือสามารถนำองค์ความรู้ที่มีอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาใช้ให้มันเกิดความคิดเชิงสร้างสรรค์ เลยจะต้องมีการ อบรมครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการดูรายการโทรทัศน์ผ่านสังคมอินเทอร์เน็ต หรือการซื้อของผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้ว หรือการจะจองคิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วรถเมล์ตั๋วรถไฟตั๋วเครื่องบิน หรือการจองคิวไปทำธุรกรรมต่างๆ หรือไปโรงพยาบาลก็สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาช่วยเราได้ยิ่งขึ้น จะได้ไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปเอาคิวที่โรงพยาบาลแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ความสำคัญของเทคโนโลยีก็หลักๆที่ครูสรุปมาให้นะครับ มีอยู่ 7 ข้อจำง่ายๆกันเลยก็คือ 1 ช่วยในการสื่อสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้นทำให้เราสะดวกสบายสามารถติดต่อสื่อสารได้ง่ายทุกที่ทุกเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่นระบบอีเมลของเรานะครับ หรือระบบ Line Zoom หรือ Facebook ต่างๆถ้าเป็นเมื่อก่อนการจะติดต่อสื่อสารทั้งทีจะต้องทำยังไง เขียนจดหมาย ส่งตู้ไปรษณีย์กว่าจะมาถึงเราเนาะแต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเพียงแค่ยกหูขึ้นมาฮัลโหลอยู่ไหนทำอะไรวิดีโอคอลแล้วก็ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วนะครับสองก็คือช่วยจัดการจัดเก็บข้อมูลหรือค้นหาข้อมูลนะครับ หรือสามารถบันทึกข้อมูลจำนวนมาก ๆ ได้อย่างเป็นระบบ ตัวอย่างเช่นไปเที่ยวแต่ไม่มี plan เราก็ search อินเทอร์เน็ตวางแผนได้เลยว่าสถานที่ที่เราจะไปมีที่ท่องเที่ยวแบบไหน เราจะต้องวาง route หรือการทำงานของการเที่ยวของเราเป็นแบบไหนนะครับ หรือการจะใช้ข้อมูลในการทำงานต่างๆเนาะเราก็สามารถไป search หรือไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับ3เลยนะครับช่วยในการตัดสินใจนะครับ ข้อมูลที่จะได้รับผ่านระบบสารสนเทศเนี่ยก็คือข้อมูลที่นำมาวิเคราะห์เพื่อในการวางแผนต่างๆนะครับ ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำตัวอย่างเช่น เราจะซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเราก็ต้องหาอันที่ถูกที่สุดถูกต้องไหมและก็ ปลอดภัยที่สุดไม่มีการโกงใดๆเกิดขึ้นนะครับ อันที่ 4 เลยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ เทคโนโลยีจะช่วยลดเวลายิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ลดข้อผิดพลาดต่างๆ ตัวอย่างเช่น การตีตาราง การทำตารางข้อมูลต่างๆ หรือการพิมพ์ข้อมูลลงใน โน้ตบุ๊กเมื่อก่อนเวลาเราจะเขียนข้อมูลต่างๆ เราก็ต้องเขียนใส่แผ่นกระดาษถูกต้องไหมครับ ผิดก็ต้องมานั่งลบกระดาษก็เป็นรอย แต่ถ้าใช้เทคโนโลยีเป็นไง เพียงแค่กรอกข้อมูลเข้าระบบคอมพิวเตอร์ ผิดก็แค่ลบ แก้เอกสารให้ถูกต้อง แค่นี้ก็ทำให้มัน ออกมาเป็นแผ่นสวยงาม ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นสำหรับเรานั่นเองนะครับ ต่อมาเลยข้อ 5 นะครับ สนับสนุนการเรียนรู้และการศึกษานะครับทำให้สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ง่าย แล้วก็เข้าถึงได้ทุกที่ตัวอย่างเช่น การเรียนออนไลน์นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนที่โรงเรียนแล้ว แต่เราสามารถเรียนที่บ้านก็ได้เรียนที่ร้านกาแฟก็ได้ใช่ไหมครับพวกนี้เป็นต้นเนาะต่อมาข้อ 6 เลยช่วยในการดำเนินธุรกิจนะครับ สามารถทำการขายของออนไลน์ได้นะครับ หรือทำประชาสัมพันธ์ต่างๆ ติดต่อลูกค้าได้อย่างรวดเร็วผ่านทางเว็บไซต์หรือระบบอีคอมเมิร์ซ ตรงนี้ก็จะทำให้เราลดเวลาลงไป ไม่ต้องไปเปิดร้านแบบมีหน้าร้าน ไม่ต้องไปเสียตังค่าเช่าร้าน ไหนจากค่าน้ำค่าไฟที่เราไปเช่าสถานที่ขายของอีกตรงนี้ เพียงแค่เราใช้ระบบอินเทอร์เน็ต กับใช้บ้านของเราที่เราอยู่ปัจจุบันเป็นที่สต็อกสินค้านะครับ แล้วก็โพสต์ขายสินค้าออนไลน์ได้ตามปกติเลยเนาะ ต่อมาข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายก็คือเป็นการสนับสนุนบริการของภาครัฐ ภาคสาธารณสุขนะครับ ก็คือพวกการจองคิวออนไลน์ต่างๆ เช่นการไปฉีดวัคซีน การตรวจของหมอที่ไม่ต้องตื่นแต่เช้ามืดหรือไปตั้งแต่ หัวค่ำเพื่อไปเอารองเท้าถอดจองคิว แต่เพียงแค่เราใช้ระบบอินเทอร์เน็ตจองคิวผ่าน ระบบอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถไปตรวจได้เลย9โมงเรามีคิวอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องตื่นแต่เช้า มืดเพื่อไปเอาคิวนั่นเองนะครับ